น้ำซาวข้าวหรือน้ำมาข้าวนะครับพี่น้อง มันจะทิ้งนะครับเพื่อน มีวิธีนะครับเอาไป หดต้นไม้ให้มัน มีความ งามนะครับ มีวิธีง่ายๆครับเพื่อนๆนี่ผงชูรสนะครับ ผงชูรสนะครับ
อย่าลืมเกี่ยวว่าผงชูรส
ใส่ลงไปเลยครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วคนคนคนนะครับ เดี๋ยวก็เท ใส่บัวรสก็ได้นะครับใส่สเปรย์ก็ได้พี่น้อง ใส่สเปรย์เอาไปพ่นใส่พืชที่เราต้องการนะครับ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์นะครับพี่น้องเด้ออย่าทิ้งนะครับ พอได้แล้วเราก็มาหดต้นไม้นะครับต้นผักต้นหญ้าที่เราปลูกได้นะ นะครับเป็นการหดไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้เราสิมีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับ ตัวน้ำซาวข้าวนี่เรามีทุกมื้ออยู่แล้วนะครับพี่น้องเนี่ย อีกอย่างหนึ่งต้นไม้เฮามันก็ต้องการ น้ำเกือบทุกมื้อคือกันนะครับ ใส่วิธีนี้ลองเบิ่งครับเพื่อนๆครับ รับรองพืช สีเขียวขึ้นภายใน 2-3 มื้อนะครับ อย่าลืมเอาไปใส่กันครับเพื่อนๆครับ